เขาตกน้ำ ฉันแค่ช่วยไว้ตามสัญชาตญาณ แต่ไม่รู้เลยว่าฉันกำลังปลุกบางสิ่งที่โลกนี้ซ่อนไว้มาเป็นพันปี ใครคือเขา และทำไมดวงตาบนฟ้าถึงจับจ้องมาที่ฉัน บังเอิญช่วยคนแปลกหน้าตกน้ำไม่คาดคิดว่าตัวจริงของเขาคือ ฝนเริ่มตกปรอยๆใต้ท้องฟ้ามืดครึ้ม กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลในอากาศ เสียงฟ้าร้องห่างๆดังสะท้อนจากภูเขาใกล้เคียง ฉันเดินเลียบแม่น้ำสายเก่าที่ไม่มีใครใช้มานาน พื้นดินลื่นแฉะจนรองเท้าเปื้อนโคลนไปหมด ขณะกำลังจะกลับเสียงร้องขอความช่วยเหลือแผ่วเบาก็ลอยมาตามลม ฉันหันขวับไปทางต้นเสียง เห็นเงาคนดิ้นทุรนทุรายอยู่ในน้ำขุ่นข้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ไม่มีเวลาให้ลังเล ฉันรีบวิ่งลงน้ำน้ำเย็นเฉียบไหลเข้ากางเกงทันที ขาแทบหมดแรงแต่ฉันพยายามพุ่งไปที่ร่างนั้น มือคว้าจับเสื้อเขาไว้ได้ก่อนจะหมดแรง ลากขึ้นฝั่งอย่างทุลักทุเล ชายคนนั้นนอนนิ่งบนพื้นหญ้าหายใจหอบถี่ เขาใส่เสื้อโค้ทดำขาดวิ่นหน้าเต็มไปด้วยคราบโคลน ดวงตาเขาเบิกโพลงราวกับตกใจยิ่งกว่าฉัน ฉันถามว่าเขาเป็นอะไรทำไมถึงตกน้ำ เขาไม่ตอบแค่หันมาสบตาแล้วกระตุกยิ้มมุมปาก ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็โชยมา เหมือนกลิ่นซากสัตว์ตายปะปนกับเลือด ฉันถอยหลังโดยอัตโนมัติหัวใจเริ่มสั่นอีกครั้ง มือของเขาหนาเกินกว่าคนธรรมดา นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติปลายเล็บแหลมราวกับกรงเล็บสัตว์ เสื้อโค้ทเขาขยับเองเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเหนือหัวฉันสะดุ้งสุดตัว ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆแต่เสียงกลับเย็นเยือก เหมือนเสียงมาจากโพรงลึกในอกไม่ใช่คอ เขาค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ ทั้งที่เพิ่งจมน้ำมาเมื่อครู่ ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงเรืองแสงเล็กน้อย ฉันก้าวถอยอีกก้าวแต่สะดุดรากไม้ล้มลง เมื่อเงยหน้าขึ้นเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้า เงาสีดำจากตัวเขาปกคลุมใบหน้าฉันจนมิด เสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้นในหัวโดยไม่มีใครพูด เจ้าคิดว่าช่วยข้า แต่ความจริง เจ้าแค่เปิดประตู ร่างของเขาค่อยๆโน้มลงมาใกล้จนฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ สายตาของเขาจ้องลึกเข้ามาในจิตใจราวกับมองเห็นทุกความลับที่ซ่อนอยู่ กลิ่นเลือดสดใหม่คละคลุ้งอยู่รอบตัว ราวกับมีใครเพิ่งถูกฉีกออกเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า ฉันพยายามจะขยับตัวแต่แขนขาแข็งเหมือนถูกตรึงด้วยบางสิ่ง เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและชัดถ้อยชัดคำ เจ้าสัมผัสข้าแล้ว เจ้าคือของข้า ลำแสงจากฟ้าแลบสาดลงมาอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาบางอย่างอยู่เบื้องหลังเขา มันสูงใหญ่กว่าเขาหลายเท่ามีแขนห้อยยาวลากดิน ผิวหนังมันเป็นสีเทาแตกระแหงลายเส้นดำพาดผ่านเหมือนเส้นเลือดเน่า แสงนั้นดับวูบไปอย่างรวดเร็วทิ้งฉันไว้ในความมืดที่หนักอึ้ง เสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบๆตัวเหมือนบางสิ่งกำลังล้อมฉันไว้ หัวใจฉันเต้นเร็วขึ้นจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด เขาก้มหน้าลงมาใกล้ห่างจากฉันไม่ถึงฝ่ามือ เสียงในหัวกระซิบครั้งสุดท้ายด้วยน้ำเสียงแฝงแววพึงพอใจ ขอบคุณที่ปลุกข้า ทันใดนั้นผืนดินใต้ตัวฉันก็สั่นไหวเล็กน้อย พื้นดินแห้งๆเริ่มอ้าออกเป็นรอยแยกเล็ก ฮ่าฮ่า อากาศรอบตัวเปลี่ยนเป็นเย็นจัดหายใจไม่ออก เงาดำใต้ตัวฉันเคลื่อนไหวราวกับสิ่งมีชีวิต มันไหลเข้ามาเกาะตามแขนขาและลำตัว เหมือนหมึกดำที่มีชีวิตดูดกลืนความอบอุ่นจากร่างกายฉันไปช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาของเขาเรืองแสงเจิดจ้าอีกครั้งขณะยิ้มกว้าง ฟันของเขาแหลมคม เรียงตัวแน่นราวกับฉลาม เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัวพร้อมแรงกดบนหน้าอก เจ้าจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ ริมฝีปากสั่นเทาขณะที่ร่างกายถูกกลืนลงในเงาดำนั้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า ความเย็นเฉียบแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก สายตาเริ่มพร่าเลือนร่างกายไม่ตอบสนอง เหมือนสมองกำลังจมหายไปในน้ำลึกที่ไร้ก้น แสงสุดท้ายที่เห็นคือใบหน้าเขา ที่เริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังเขาลอกออกเป็นแผ่นๆ เผยให้เห็นบางอย่างอยู่ภายใน มันไม่ใช่มนุษย์ ไม่แม้แต่ใกล้เคียง เบื้องในนั้นมีตาหลายดวงขยับกระพริบอย่างไม่พร้อมกัน เส้นเอ็นสีแดงพาดไขว้ไปมาทั่วโครงหน้า เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบดังไปทั่วบริเวณ พร้อมกลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงจนแทบสำลัก เขาค่อยๆเอื้อมมือมาแตะหน้าผากฉัน ปลายนิ้วเย็นชืดแตะเบาๆราวกับสายลม แต่ทันทีที่สัมผัส ภาพในหัวก็เปลี่ยนไป ฉันเห็นเปลวไฟเงาคนถูกลากไปในความมืด เสียงกรีดร้องดังระงมปะปนกับเสียงหัวเราะบ้าคลั่ง ภาพเหล่านั้นไม่ใช่ความฝันมันเหมือนความทรงจำ แต่ไม่ใช่ของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เมื่อเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในตัวฉันกำลังตื่นขึ้นมาเช่นกัน รอบตัวเงียบงันราวกับโลกหยุดหายใจ แม้แต่เสียงลมเสียงฝน ก็หายไปสิ้น มีเพียงหัวใจฉันที่เต้นช้าและหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทุกจังหวะดังสะท้อนในกะโหลก เหมือนเสียงกลองโบราณที่ปลุกบางสิ่งให้ตื่น พื้นดินใต้เท้าฉันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ แผ่ขยายออกเป็นวงกว้าง ต้นหญ้ารอบๆแห้งกรอบอย่างรวดเร็วราวกับถูกดูดพลังชีวิต ชายคนนั้นถอยหลังหนึ่งก้าว แววตาเขาเปลี่ยนไปจากยิ้มเยาะกลายเป็นหวาดระแวง เจ้าควบคุมมันไม่ได้หรอกเขากล่าวเสียงต่ำ แต่เสียงในหัวฉันกลับหัวเราะเยาะ เสียงนั้นทรงพลังลึกและเก่าแก่เกินจะเป็นมนุษย์ ข้าไม่ต้องควบคุม ข้าคือมัน ฉันรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังบางอย่างพุ่งขึ้นจากแผ่นหลัง เหมือนปี หรือเงา หรือบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า ท้องฟ้าเบื้องบนเริ่มหมุนวนเมฆดำล้อมรอบเป็นเกลียวคล้ายหลุมพายุ แสงสว่างกลางเวหาแตกกระจายเหมือนกระจกถูกทุบ และจากช่องว่างนั้น เงารูปร่างประหลาดหลายสิบสายเริ่มเคลื่อนลงมา ชายคนนั้นก้าวถอยอีกครั้ง เสียงในหัวฉันกล่าวอย่างมั่นคง เขาไม่ใช่ผู้ปลุก เขาแค่เบิกทาง แต่เจ้า เจ้าเป็นสายเลือดสุดท้าย ฉันไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร แต่ทุกสัญชาตญาณในตัวร้องบอกว่ามันเป็นความจริง เงามืดเหล่านั้นเริ่มหมุนวนรอบตัวฉัน เหมือนเตรียมทำพิธีบางอย่างที่ถูกลืมเลือนไปนานแสนนาน และเมื่อเงาแรกสัมผัสผิวฉัน บางสิ่งที่หลับไหลมานาน ก็ลืมตาขึ้นในที่สุด สติของฉันเริ่มพร่าเลือนเหมือนถูกดูดกลืนลงไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด แต่ในความมืดนั้นฉันกลับมองเห็น เห็นภาพสะท้อนของตัวเองในเงา ไม่ใช่ใบหน้าที่คุ้นเคย แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด ดวงตาสีดำสนิท ไร้ตาขาวไร้ความรู้สึก มีเงาคล้ายเขาคดงอผุดขึ้นจากกลางหน้าผาก ร่างกายผอมสูงผิดรูป ปีกที่ไม่มีขนแต่เต็มไปด้วยเส้นเลือดพาดผ่าน เสียงหัวเราะต่ำกังวานดังก้องไปทั่ว มันไม่ใช่เสียงของฉัน แต่กลับอยู่ในปากฉัน ชายคนนั้นทรุดลงกับพื้น มือข้างหนึ่งกุมอกขณะที่ดวงตาเบิกโพลงด้วยความกลัว เขาพึมพำเบาๆอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เป็นไปไม่ได้ เจ้ายังไม่ควรตื่น ไม่ใช่ตอนนี้ ฉันก้าวเข้าไปหาช้า ฮ่าฮ่า ทุกย่างก้าวทำให้พื้นดินแตกร้าว ต้นไม้รอบๆเหี่ยวเฉาเป็นเถ้าถ่านทันทีที่เงาฉันทอดผ่าน เสียงในหัวไม่กระซิบอีกต่อไป มันพูดชัดเจน ดังราวฟ้าผ่า พิธีเริ่มแล้วไม่มีผู้ใดหยุดมันได้อีก ร่างชายคนนั้นเริ่มสั่นเหมือนจะละลาย ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวกลายเป็นอีกคนที่ฉันไม่เคยเห็น ไม่ใช่มนุษย์แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ ดวงตาหลายคู่ผุดขึ้นตามลำตัว แต่ละดวงจับจ้องมาที่ฉันด้วยความหวาดกลัว ฉันควรจะกลัว แต่ตอนนี้ไม่มีที่ว่างในใจสำหรับความกลัวอีกแล้ว มีเพียงคำเดียวในหัวฉันเท่านั้น คำที่ดังชัดยิ่งกว่าทุกสิ่ง ปลุก ทันทีที่คำนั้นผุดขึ้นในหัว ร่างฉันก็สั่นสะท้านเหมือนสายฟ้าฟาดผ่านกลางกระดูกสันหลัง พื้นดินใต้เท้าแตกออกเป็นเส้นลึก จากรอยแยกนั้นเงาสีดำข้นไหลออกมาไม่หยุด มันไม่ใช่แค่เงา แต่มันมีชีวิตมีเสียงมีจังหวะการเต้น เสียงหัวใจนับพันดังประสานกันใต้พื้นดิน ทุกจังหวะคล้ายกับเสียงของกลองศึกโบราณ ชายคนนั้นกรีดร้องลั่น เสียงแหบพร่าของเขาดังแหลมสูงอย่างที่มนุษย์ไม่อาจเปล่งได้ ร่างของเขาเริ่มไหม้จากด้านในเปลวเพลิงสีดำพวยพุ่งพุ่งจากปาก ตาของเขาแต่ละดวงระเบิดทีละคู่เลือดสีคล้ำไหลทะลักออกมา เงามืดที่หมุนรอบตัวฉันค่อยๆแผ่ขยายออก เหมือนมันกำลังหาเหยื่อรายต่อไป และเมื่อมันแตะตัวชายคนนั้น เขาก็หยุดดิ้นทันที ร่างกลายเป็นหินสีเทาแตกร้าว แล้วก็แตกละเอียดเป็นผงดำปลิวหายไปกับลม เงาทั้งหมดเงียบสนิท เหลือเพียงตัวฉันยืนอยู่ท่ามกลางซากความมืดที่ยังคงดิ้นไปมาใต้ผิวดิน ท้องฟ้าเบื้องบนยังคงมืดครึ้ม แต่ตอนนี้ไม่มีฟ้าร้อง ไม่มีลม ไม่มีฝน มีเพียงความนิ่งงันอันหนาวเหน็บ เสียงในหัวพูดอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นสงบ แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เจ้าคือภาชนะ เจ้าคือทางผ่าน และจากนี้ไป โลกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ทันใดนั้นดวงจันทร์โผล่พ้นกลุ่มเมฆ แต่มันไม่ใช่จันทร์สีเงินที่ฉันเคยรู้จัก มันกลายเป็นจันทร์สีแดงเข้ม ราวกับอาบด้วยเลือดของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน และมันกำลังจ้องมองกลับลงมา ใต้แสงจันทร์สีเลือด เงาทั้งหลายที่หลบซ่อนอยู่ในความมืดเริ่มเคลื่อนไหว เงารูปร่างแปลกประหลาดโผล่ออกมาจากต้นไม้ จากเงาหินเงาน้ำและแม้แต่จากอากาศรอบตัว พวกมันไม่มีเสียงฝีเท้า แต่ทุกการเคลื่อนไหวทำให้พื้นสั่นไหวเบา ฮ่าฮ่า สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องมาที่ฉัน แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว มันคือ การเคารพ การยอมรับในบางสิ่งที่เพิ่งถือกำเนิด เงาตัวหนึ่งคุกเข่าลง จากนั้นตัวอื่นๆก็ทำตาม ทีละตัวทีละเงา ราวกับการมาของฉันคือสัญญาณที่พวกมันรอคอยมาแสนนาน ฉันยืนนิ่งอยู่กลางวงล้อมของความมืดนั้น ลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะเดียวกับแผ่นดิน ร่างกายไม่รู้สึกถึงความหนาวหรือร้อนหรือแม้แต่ความเจ็บ สิ่งที่เคยเป็นฉัน หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ลึกกว่า ดึกดำบรรพ์กว่า เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่กระซิบ มันเหมือนเสียงของโลกกำลังพูดด้วยตัวเอง เจ้าปลุกพวกเขา เจ้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ และบัดนี้เจ้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เงาทั้งหลายเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ดวงตาแดงเรืองแสงราวกับเปลวไฟ พวกมันเปล่งเสียงออกมาพร้อมกัน เสียงต่ำ หนักแน่น ดังก้องสะท้อนทั่วหุบเขา และเสียงนั้น คือชื่อของฉัน ชื่อที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ชื่อที่ไม่มีในภาษาใดบนโลกนี้ เมื่อเสียงนั้นเรียกชื่อฉัน บางสิ่งในอกก็เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่หัวใจดวงเดิม แต่มันคือหัวใจใหม่ หัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกับพวกมัน เลือดในกายฉันไหลย้อนกลับชั่วขณะ แล้วจึงเปลี่ยนสี เป็นดำสนิท เงาทั้งหมดเริ่มขยับอีกครั้ง พวกมันลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ทีละตัวทีละกลุ่ม จากเงากลายเป็นรูปร่างชัดเจน มีทั้งสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์ เงาที่สูงชะลูดราวเสาหิน และบางตนที่ไม่มีรูปร่างเลย แค่ความมืดบริสุทธิ์ พวกมันเดินเข้ามาหาฉัน ไม่ได้เข้ามาเพื่อโจมตี แต่เพื่อรวมตัวกัน สร้างบางสิ่ง ใต้เท้าฉันเงาทั้งหลายเริ่มวาดสัญลักษณ์บนพื้นดิน เป็นอักขระโบราณที่ไม่มีมนุษย์คนใดอ่านออก แต่ฉันกลับเข้าใจมันทั้งหมด ทุกเส้นทุกจังหวะทุกรูปทรง มันคือคำสั่ง คือรหัสที่เขียนขึ้นเพื่อเปิดประตูสุดท้าย เงาสุดท้ายเข้ามายืนตรงหน้าฉัน สูงเกือบเท่าต้นไม้ใหญ่ มีหน้ากากไม้เก่าๆปิดใบหน้า ดวงตาสีทองเรืองแสงจากรอยแยกเล็กๆใต้หน้ากากนั้น มันยื่นมือมาหาฉัน มือที่ไม่มีนิ้วมีเพียงแสงสีดำไหลเวียนภายใน ฉันยื่นมือออกไปโดยไม่ลังเล ทันทีที่สัมผัสกัน โลกทั้งใบ ก็หยุดหมุน ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาสนิท แสงจากดวงจันทร์แดงถูกกลืนหายไปทันที เงาทั้งหมดหยุดนิ่ง แม้แต่ใบไม้บนต้นไม้ก็ไม่ไหวติง ราวกับเวลาถูกตรึงไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น ในชั่วพริบตานั้นฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในจุดศูนย์กลางของจักรวาล เสียงรอบตัวหายไปหมด แต่ภายในหัวกลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบหลายพันเสียง แต่ละเสียงมาจากอีกโลกหนึ่ง บางเสียงพูดด้วยความเคารพ บางเสียงร้องไห้ บางเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง และทั้งหมดนั้น เรียกชื่อเดียวกัน ชื่อที่เพิ่งถูกเปิดเผยเมื่อครู่ ชื่อที่มีพลังมากพอจะเปลี่ยนกฎของโลกใบนี้ มือของเงาสูงตนนั้นกำแน่น และเมื่อคลายออก ก็เผยให้เห็นแสงเล็ก ฮ่าฮ่า มันคือเมล็ดบางอย่าง เรืองแสงเหมือนดาวในยามค่ำคืน นี่คือจุดเริ่มต้น เสียงของมันดังในหัวฉันอีกครั้ง ปลูกมันแล้วเจ้าจะเห็นสิ่งที่เคยถูกซ่อนไว้ ฉันรับเมล็ดนั้นมาไว้ในมือ มันอุ่นอ่อนนุ่ม และเต้นเบาๆเหมือนหัวใจดวงเล็ก ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นแผ่นดินใต้เท้าฉันก็แตกออก เผยให้เห็นหลุมลึกไร้ก้น ขอบหลุมเต็มไปด้วยอักษรแปลกตาเรืองแสง ฉันรู้ว่าต้องทำอะไร ฉันคุกเข่าลงหน้าเหวนั้น ยกเมล็ดขึ้นเหนือศีรษะ แล้วปล่อยให้มันตกลงไปในความมืดเบื้องล่าง ทันทีที่เมล็ดหล่นหายไปในความมืด เสียงเงียบสงัดก็แตกสลาย แรงสั่นสะเทือนพุ่งขึ้นจากก้นเหว ลมแรงปะทะใส่หน้าเหมือนใบมีดเฉือนผิว เงาทั้งหลายต่างเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน บางตนเริ่มร่ำไห้ บางตนหัวเราะด้วยเสียงแหบพร่า บางตนสวดภาษาที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ฉันเข้าใจทุกคำ มันคือบทสวดต้อนรับการกลับมา จากก้นเหวแสงสีดำไหลย้อนขึ้นมา ไหลเวียนรอบร่างฉัน แทรกผ่านผิวหนังแทรกเข้ากระดูก ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายถูกสร้างขึ้นใหม่จากภายใน ความรู้สึกเจ็บปวดหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าที่สงบนิ่ง ไม่ใช่ความว่างที่ไร้ความหมาย แต่มันคือพื้นที่สำหรับบางสิ่งที่กำลังจะเข้ามา เงาสูงตนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ฉันอีกครั้ง มือของมันสัมผัสหน้าผากฉันเบา ฮ่าฮ่า และในชั่ววินาทีนั้น ทุกภาพทุกความทรงจำของเงาทั้งหมดก็ไหลเข้าสู่จิตใจฉัน ฉันเห็นสงครามที่ไร้ผู้รอด เห็นประตูที่ถูกผนึกไว้ด้วยเลือดและคำสาป เห็นโลกที่ถูกกลืนด้วยเงาจนไม่มีวันรุ่งสาง และเห็นตัวฉัน ยืนอยู่ท่ามกลางซากศพของพระเจ้าองค์สุดท้าย ภาพนั้นชัดเจน ไม่ใช่ความฝัน แต่คือความจริงในอนาคต ความจริงที่ฉันเป็นผู้จุดประกาย ร่างของฉันตอนนั้นสูงกว่าเดิม มีเงาแผ่พุ่งจากด้านหลังเหมือนปีก แต่ไม่ใช่ปีกของนางฟ้า มันคือเงาที่ยังมีชีวิต สั่นไหวชีพจรเต้นแรงเหมือนหัวใจอีกดวง รอบตัวฉัน คือเปลวไฟดำที่ไม่เผาไหม้ แต่กัดกินทุกสิ่งที่มันสัมผัส แม้แต่แสง ก็ถูกกลืน พระเจ้าตนนั้นผู้ที่ยืนต้านฉันในภาพนั้น สูงใหญ่มีดวงตาหลายพันดวง แต่ละดวงเต็มไปด้วยปัญญาและพลัง กลับคุกเข่าลง ร่างของเขาสั่น และในมือฉัน คือหัวใจของเขา ยังเต้นอยู่ แต่เป็นจังหวะเดียวกับฉัน ภาพตัดกลับมาสู่ปัจจุบัน เงาสูงตนนั้นผละออก มันพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า และพูดคำสุดท้ายที่สั่นสะเทือนไปทั้งหุบเขา เจ้าคือผู้สืบทอด เงาทั้งหลายเปล่งเสียงในจังหวะเดียวกัน สรรเสริญ ยอมรับ บูชา และดวงจันทร์สีเลือด ก็ส่องแสงแรงขึ้นกว่าเดิม แสงจากจันทร์สีเลือดพุ่งตรงลงมายังร่างฉัน มันไม่ได้เผาไหม้ แต่มันแทรกซึม ซึมลึกเข้าไปถึงเส้นเลือดเส้นประสาททุกอนูในร่าง ฉันรู้สึกถึงพลังที่ไม่มีมนุษย์ใดเคยรับรู้ ไม่ใช่พลังที่ควบคุม แต่เป็นพลังที่หลอมรวม เงาทั้งหมดต่างทรุดตัวลงกับพื้น ก้มศีรษะแนบพื้นดิน ไม่มีคำพูดไม่มีเสียง มีเพียงการสั่นไหวของแผ่นดินที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลง ฉันยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัว และเงาทั้งหลาย ก็ลุกขึ้นตาม สายตาทุกคู่จับจ้องมายังฉันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การยอมรับ มันคือการรอคำสั่ง รอการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้กาลเวลา ฉันสูดหายใจเข้า อากาศรอบตัวเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง แต่ภายในอกกลับร้อนแรง หัวใจใหม่ของฉันเต้นเพียงหนึ่งจังหวะ โลกก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง จากไกลสุดขอบฟ้า เสียงบางอย่างเริ่มดังก้องกลับมา เสียงโซ่เหล็กขนาดมหึมาถูกลาก เสียงประตูบานใหญ่ที่เคยถูกผนึกไว้ เริ่มเปิดออกทีละนิ้ว กลิ่นสนิมและเลือดโชยมากับลม กลิ่นนั้นหนาแน่น เข้มข้นจนรู้สึกขมในลำคอ ทุกเงาชะงักไปชั่วขณะ เงาสูงตนนั้นหันหน้าไปยังทิศตะวันตก สถานที่ซึ่งเสียงโซ่ดังมานั้น มันเอ่ยเพียงคำเดียว เบาแต่ชัดเจน ตื่นแล้ว พื้นดินเริ่มแตกร้าวเป็นลายเส้นที่วิ่งไกลไปสุดลูกลูกตา จากรอยแยกนั้นแสงสีดำทะลักขึ้นสู่ฟ้า เหมือนน้ำพุที่ไม่มีวันหยุด ไม่ใช่แค่แสง แต่คือบางสิ่งที่เคยถูกขังอยู่ พลังบางอย่างที่โลกนี้ไม่มีชื่อให้เรียก ฉันสัมผัสได้ถึงแรงดึงมหาศาล ดึงจากภายในดึงจากใต้ดิน บางสิ่งกำลังไหลกลับเข้ามาในตัวฉัน บางสิ่งที่เคยเป็นของฉัน และเคยถูกแย่งไป ฉันทรุดลงกับพื้น ฝ่ามือกดกับดินเย็นเฉียบ ร่างกายสั่นไหวรุนแรง แต่ไม่ใช่ความเจ็บปวด มันคือการเรียกคืน เรียกคืนทุกเศษเสี้ยวที่เคยแตกกระจาย เสียงในหัวเงียบลง แทนที่ด้วยเสียงเต้นของหัวใจทั่วหุบเขา ไม่ใช่ของฉันเพียงดวงเดียว แต่เป็นหัวใจของทุกเงาทุกผู้เฝ้ารอ เต้นในจังหวะเดียวกัน จังหวะของการเริ่มต้นใหม่ และในจังหวะนั้นเอง เส้นขอบฟ้าก็เปลี่ยนสีเป็นดำสนิท ไม่มีแสงใดส่องผ่านอีกต่อไป ทั่วทั้งผืนฟ้าเงียบงัน ไม่มีดาวไม่มีจันทร์ มีเพียงม่านมืดที่เคลื่อนไหวช้า ฮ่าฮ่า เหมือนบางสิ่งกำลังคลืบคลานอยู่ด้านหลัง ลมหายใจของฉันเริ่มหนักขึ้น ไม่ใช่จากความเหนื่อยล้า แต่เพราะอากาศรอบตัวกำลังเปลี่ยนไป เบาบาง หนาวเย็น หนักแน่น ทุกเงารอบตัวหยุดนิ่งอีกครั้ง เงาสูงตนนั้นเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เสียงแหบพร่าของมันดังก้อง เขากำลังมองลงมา คำพูดนั้นทำให้ทุกสิ่งเงียบลงยิ่งกว่าเดิม แม้แต่ความคิดในหัวฉันก็หยุดชะงัก และในความเงียบนั้นเอง บางสิ่งก็เริ่มปรากฏ กลางท้องฟ้าสีดำ เกิดเป็นรอยร้าวเล็ก ฮ่าฮ่า เรื่องแสงสีทองแปลกตา ไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์ แต่เป็นแสงที่รู้สึก มีชีวิต มันค่อยๆขยายออก เหมือนม่านถูกฉีก และเบื้องหลังม่านนั้น คือดวงตาขนาดมหึมา ดวงตาที่ไม่มีเปลือกไม่มีรูม่านตา เพียงแค่แสงสีทองว่างเปล่า แต่เพียงแค่มองมัน หัวใจของฉันก็หยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ และในจังหวะนั้นเอง ฉันก็จำได้ว่าเคยเห็นดวงตานี้มาก่อน ในความทรงจำที่ถูกฝังลึกที่สุด ในห้วงแห่งกาลที่ไม่อาจวัดด้วยเวลา ฉันเคยยืนต่อหน้าดวงตานั้น ในฐานะบางสิ่งที่แตกต่างจากมนุษย์ ไม่ใช่ผู้เฝ้ามอง แต่เป็น ผู้ท้าทาย ครั้งนั้นฟ้าร้องกาลเวลาไหลย้อน ดวงตานั้นเคยปิดลง และเมื่อมันลืมตาอีกครั้ง ทุกสรรพสิ่งก็ถูกลบล้าง ฉันเคยเผชิญหน้ากับมัน และเคยพ่ายแพ้ ถูกฉีกออกเป็นเสี้ยวส่วน ถูกโยนลงมาในโลกมนุษย์ ให้จมอยู่ในความหลงลืม จนกระทั่งวันนี้ วันที่ทุกสิ่งได้กลับคืน วันที่ความทรงจำปะติดปะต่อ และดวงตานั้น ก็จ้องกลับมาที่ฉันอีกครั้ง แสงของมันแทงทะลุผ่านท้องฟ้า สาดลงมายังพื้นโลก เงาทั้งหลายทรุดลง ร่างสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ แม้แต่เงาสูงตนนั้น ก็ยังก้มศีรษะจนติดพื้น เสียงจากฟากฟ้าเริ่มแทรกเข้ามา ไม่ใช่เสียงของลม ไม่ใช่เสียงของเงา แต่คือเสียงของมัน ผู้เฝ้ามองเหนือกาลเวลา ผู้ที่ไม่อาจตั้งชื่อได้ด้วยภาษาของมนุษย์ และมันพูดถึงฉัน เรียกฉันด้วยนามที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยมีอยู่บนโลกใบนี้ ฉันยืนอยู่ใต้สายตานั้น ดวงตาที่ใหญ่กว่าผืนฟ้า ลึกกว่ามหาสมุทรทุกแห่งรวมกัน เมื่อมันเรียกชื่อนั้น บางสิ่งในตัวฉันก็สงบนิ่งลง ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเข้าใจ เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น การช่วยคนตกน้ำ การถูกพาไปยังหุบเขาเงา การได้รับพลังและการปลุกความมืดให้ตื่น ล้วนเป็นจุดในเส้นทางเดียวกัน เส้นทางที่เขียนไว้ตั้งแต่ก่อนโลกจะถือกำเนิด ฉันยกมือขึ้นอีกครั้ง ช้าและมั่นคง และคราวนี้ ไม่ใช่เพื่อรับบางสิ่ง แต่เพื่อปล่อยทุกสิ่ง ปล่อยความกลัว ปล่อยอดีต ปล่อยชื่อ ปล่อยตัวตนที่เคยมี พลังในตัวฉันสว่างขึ้น เงาทั้งหลายไม่หวาดกลัว พวกเขากลับร้องไห้ น้ำตาของเงาไหลรินออกมาเป็นประกายแสง ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหม่ แม่น้ำแห่งการเริ่มต้น เสียงจากเบื้องบนดังขึ้นอีกครั้ง อ่อนโยน เหมือนผู้เป็นพ่อ เจ้าคือทั้งความมืดและแสง เจ้าคือจุดจบและจุดเริ่ม จงเลือก ฉันหลับตา ลมหายใจสุดท้ายในร่างเก่าเบาลง แล้วฉันก็พูด เสียงที่หลอมรวมทั้งความมืดและแสงไว้ในคำเดียว ข้าขอเลือก สันติ ในวินาทีนั้น เงาทั้งหมดสลายไปเป็นละออง พลังกลับคืนสู่ผืนดิน ดวงตาในฟากฟ้าค่อยๆปิดลง และฟ้าก็กลับมาสว่างอีกครั้ง เมื่อฉันลืมตาขึ้น ทุ่งหญ้าสีเขียวไหวเอนตรงหน้า สายลมอ่อนๆพัดผ่านแก้ม เสียงนกร้องเบา ฮ่าฮ่า ไม่มีเงาใดหลงเหลือ ไม่มีเสียงกระซิบในหัว มีเพียงความเงียบสงบ และตัวฉัน ในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยพบกับความลับของจักรวาล และเลือกจะปล่อยวางมันไว้เบื้องหลัง